พลอยก็ไม่เห็นว่าคนที่แบบตัดผมติ่งหูจะทำให้ประเทศพัฒนาตรงไหนเลย คนที่ตัดผมขาวสามด้านเนี้ยจะทำให้ประเทศแบบโอ้โห พัฒนาไปไกล
จริงๆแบบยุคนี้คือมันควรแบบพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้นอกจากมานั่งคุยกันเรื่องแบบ ร่างกายเราปะ ไอ้ทรงผมนักเรียนเนี่ยมันคือการเมืองเลยนะมันยิ่งใหญ่พอๆกับการเมืองระดับประเทศเลยนะอันนี้จริงๆตั้งแต่ปี 18 ออกกฎกระทรวงฉบับที่ 2 มายกเลิกกฎกระทรวงฉบับที่ 1 ที่ให้นักเรียนตัดเกรียนชิดผิวหนังไว้ผมด้านบนได้ไม่เกิน5 เซนหรืออะไรอย่างเงี้ยยกเลิกไปใช่ไหมแล้วก็บอกว่าให้นักเรียนเนี่ยไว้ผมยาวได้ถึงตีนผมเนี่ยแล้วก็เขียนหมายเหตุไว้ว่าเหตุผลที่ออกกฎฉบับนี้ก็เพื่อต้องการเนี่ยให้นักเรียนมีสิทธิมากขึ้นให้เป็นไปตามสมัยนิยมเขาใช้คำว่าสมัยนิยมเลยนะแต่ทีเนี้ยความของเกมการเมืองอ่ะมันก็เริ่มขึ้นในปีถัดไปเลยออกเนี้ยมาไม่ครบปีดีเลยปีถัดไปเกิดรัฐประหารคือต้องบอกว่าปี 19 นี่มันพ่วงกับเหตุการณ์หลายๆอย่างเนาะทั้งเหตุการณ์สลายการชุมนุมในเดือนตุลาอย่างเงี้ยพอเขามีการรัฐประหารเข้ามาในช่วงนั้นน่ะก็เกมการเมืองของเขาก็เริ่มเลยก็คือเขาพยายามที่จะกดนักศึกษาพอพูดถึงนักศึกษาเนี่ยสิ่งที่พ่วงตามมาคือนักเรียนเขารู้ว่านักเรียนจะโตไปเป็นนักศึกษาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องกดให้ชินกับการถูกละเมิดสิทธิ์ไว้ก่อนเพื่อที่โตไปเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาเรียกร้องหรือโหยหาสิทธิ์สิ่งที่เขาทำก็คือเขาออกมาประกาศว่าให้นักเรียนทั้งประเทศกลับไปตัดเกลียนเหมือนเดิมห้ามทำตามกฎกระทรวงฉบับที่ 2 ที่เพิ่งออกมายังไม่ครบปีเลยประกาศลงหนังสือพิมพ์ทุกคนรู้นอกจากเรื่องทรงผมอย่างเงี้ยมันยังมีหลายๆเรื่องอีกหลายๆอย่างเลยนะรวมถึงการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนในการแสดงความคิดเห็นเนาะอย่างที่เรารู้กันว่ามันเป็นนิสัยของรัฐบาลเผด็จการอะอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในยุคนั้นอะมันสอนให้เห็นว่าไอ้เรื่องทรงผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทรงผมของเราแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องสิทธิในร่างกายแล้วแต่ว่าสำหรับผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหรือสำหรับคนมีอำนาจอะเขามองว่ามันเป็นเครื่องมือในการกดทับเด็กเครื่องมือในการทำให้เด็กอะเชื่องหรือเป็นเครื่องมือในการที่ทำให้เด็กอะชินกับการอยู่ภายใต้อะไรที่มันเป็นการจำกัดสิทธิและเสรีภาพมากๆ
โรงเรียนน่ากลัวกว่าที่บ้านอีกนะบางเหตุการณ์อะค่ะคืออย่างแบบครูอยู่ๆก็ถือไม้เรียวมาตีครูแบบว่าลงโทษนักเรียนด้วยวิธีที่รุนแรงในขณะที่แบบพ่อแม่เขายังไม่ทำกับเขาขนาดนี้เลยอะอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้มีใครมาสั่งให้เราตัดผมตัดอะไรไหมอะแล้วพออยู่ที่โรงเรียนอย่างเงี้ยมีครูที่แบบเดินอยู่ๆเดินมาถือกรรไกรมาจับตัดผมเราอะ
คือมันแปลกมากแล้วเราเนี่ยสามารถแบบถือกรรไกรแล้วไปตัดผมคนที่เรามองแล้วแบบเฮ้ยไม่ชอบทรงผมคนนี้จังเลยผมยาวจังเลยว่ะรกหูรกตาแล้วเราเดินถือกรรไกรไปตัดผมเขาได้เลยไหมอ่ะสังคมมนุษย์เนี่ยทำอย่างนี้ได้เหรอมันทำไม่ได้ไงคือปัจจุบันเนี่ยมนุษยชาติเนี่ยเดินมาถึงจุดที่เราทุกคนเนี่ยเคารพซึ่งสิทธิซึ่งกันและกันการกล้อนผมมันเกิดขึ้นกับในหลายๆวัฒนธรรมในยุคที่แบบการค้าทาสรุ่งเรืองหรือว่าในยุคที่แบบมนุษย์เป็นสินค้าทรงผมอ่ะเป็นสิ่งในการลงโทษชั้นดีเลยที่ทำให้คนอับอายส่งผลต่อจิตใจแล้วเขาก็จะเชื่อฟังและทำตาม สังคมไทยอ่ะคือเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าไอ้การลงโทษด้วยวิธีนี้มันเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่แต่พอมันมีคนทำเขารู้สึกว่าเอ้ยมันได้ผลว่ะเพราะว่ามันแหว่งอ่ะเขาต้องไปแก้ทรงคนที่ทำคนแรกอาจจะคิดว่ามันได้ผลแล้วมันก็มีการทำต่อๆกันมาต่อๆกันมาจนฝังแน่นอยู่ในวัฒนธรรมของสังคมไทยอ่ะเนาะ
เรารู้สึกว่าการศึกษาเนี่ยเราควรให้ค่ากับการศึกษาจริงๆมากกว่ารู้สึกว่าการศึกษาไทยมันไม่ได้พัฒนาตรงนั้นสักเท่าไหร่เลยระบบที่มีอยู่การศึกษาที่เป็นอยู่สถาบันกวดวิชาปีหนึ่งโตเป็นพันล้านมันสะท้อนไปยังการศึกษาปกติในโรงเรียนมันไม่ดีพอหรือเปล่าเด็กถึงต้องไปเรียนพิเศษกันคนเข้าถึงก็ดีไปแล้วคนเข้าไม่ถึงล่ะเด็กกลุ่มนี้จะทำยังไงแล้วว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ประเทศนี้ควรจะโฟกัสมากกว่าเรื่องกฎระเบียบกฎระเบียบมันเป็นแค่เปลือกเท่านั้นเองแก่นจริงๆของการศึกษาเรื่องความรู้เรื่องสิ่งที่เด็กจะได้การไปโรงเรียนเขาจะได้ความรู้อะไรเขาจะปฏิบัติตัวต่อสังคมยังไงการจำลองชีวิตในสังคมรูปแบบที่มันควรจะเป็นดีกว่าหรือเปล่าดีกว่าไปจำกัดนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นและใช้เหตุผลที่มันดูไม่สมเหตุสมผลกันสักเท่าไหร่สอนให้เด็กรู้จักใช้เหตุผล
ในร่างที่ประกาศใช้จริงอย่างเงี้ยก็ตามคติของกระทรวงศึกษาธิการเลยก็คือพยายามจะไม่สร้างแนวนโยบายที่ชัดเจนพยายามจะทำทุกอย่างให้คลุมเครือกำกวมเพื่อให้สถานศึกษาเนี่ยไปออกอะไรที่มันชัดเจนเอาเองคือมันเป็นแนวนโยบายของเขาเลยนะคือเขามองว่ามันเป็นข้อดีมากๆที่ทำให้แบบสถานศึกษาเนี่ยได้มีอำนาจในการทำอะไรเป็นของตัวเองบ้างก็เลยออกอะไรที่มันเป็นกำกวมเป็นหลวมๆมาแล้วสุดท้ายเนี่ยปัญหามันก็เลยไปตกอยู่ที่นักเรียนกระทรวงมีเจตนาที่จะคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มีเจตนาที่จะพิทักษ์สิทธิของนักเรียนก็เลยออกระเบียบทรงผมออกมาใหม่แต่ว่าสถานศึกษาแต่ละที่อาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นมันก็เลยทำให้เจตนาไม่ตรงกันพอระเบียบมันกำกวมอย่างเงี้ยการตีความอ่ะมันก็จะเข้าข้างเจตนาของคนที่บังคับใช้การตีความของแต่ละโรงเรียนอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีเจตนาที่ไม่ได้อยากจะพิทักษ์สิทธิของนักเรียนเขาอาจจะมีเจตนาที่แบบอยากจะจำกัดให้ไว้ผมทรงเดิมทำไมกระทรวงต้องแบบมาออกระเบียบใหม่ด้วยแบบทรงผมเดิมมันก็ดีอยู่แล้วเขาก็จะตีความกฎกระทรวงที่มันหลวมๆเนี้ยให้มันเข้าข้างเจตนาที่มันอาจจะไม่ดีนักของเขาได้ใช่นี่ก็จะเป็นอีกจุดสังเกตหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นข้อเสียใหญ่เลย
หลายอย่างมันดีค่ะ แต่มันไม่ดีเพราะมันคือการบังคับ แบบสมุดบันทึกรักการอ่าน เสียเวลามาก เพราะว่ามันต้องเขียนแบบอ่านเยอะๆ แล้วก็สรุปสรุปสรุปเจอพวกอะไรอย่างนี้ แล้วก็กลายเป็นไม่ชอบการอ่านไปเลย เพราะว่าถูกบังคับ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  ตรงเนี้ยค่ะเป็นปัญหาของการศึกษาไทยคือการบังคับบังคับอะไรก็ตาม เดี๋ยวบังคับผมบังคับชุด บังคับรองเท้า บังคับถุงเท้า บังคับแม้แต่เนื้อผ้าชุดนักเรียนหรือว่ากระเป๋าโบผูกผม
ผู้ใหญ่บางกลุ่มเขาบอกเด็กเนี่ยคิดไม่เป็นก็สั่งมันไป ง่ายกว่าซึ่งเราว่าไม่จริงนะเราว่าเด็กสมัยนี้เขาก็มีความคิดที่เป็นของตัวเอง ผิดบ้างถูกบ้างก็ด้วยวัยอะไรของเขา ก็ช่วยชี้สิว่าแบบนี้มันไม่ดีเพราะแบบนี้มันดีเพราะไม่ใช่บังคับทำตามจบ
พออยากให้สอนเกี่ยวกับแบบพื้นฐานของการเป็นมนุษย์อะค่ะการเคารพผู้อื่น การไม่บูลลี่กันในโรงเรียน ความแตกต่าง ความหลากหลายทางเพศ เชื้อชาติ ศาสนา หรือแบบวิชาเรียนง่ายๆ แบบสุขศึกษาวิธีการป้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ควรที่จะสอนให้มากขึ้นกว่าแบบมายุ่งย่ามเรื่องทรงผมรองเท้าระเบียบวินัยอะไรอย่างเงี้ย